ผ่านการใช้งานแค่ 16,000 โลเท่านั้นนะคะ เพิ่งเข้าศูนย์มาหมาดๆเลยสำหรับคันนี้มีหลังคาแก้ว panoramic เต็มบานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าและก็ด้านหลัง เข้าใหม่นะคะ เป็นตัวท็อปสุดนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันและราคาหายจากป้ายแดงไปแล้ว 300,000 กว่าบาทค่ะ คันนี้นะคะทุกคนเป็นรถชาวต่างชาตินะคะ เราเพิ่งรับมาใหม่ๆ เมื่อวานเลยค่ะ รถใช้งานอยู่ที่หัวหินนะคะ คันนี้เนี่ยมีเล่มพร้อมมีกุญแจสำรอง 2 ดอก ผ่านการใช้งานแค่ 16,000 โลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda HR-V ตัว e:HEV ตัวท็อปสุดนะคะทุกคนปี 2023 ค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมราคาของคันนี้นะคะ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตพามาชมสภาพแรกรับคันนี้เลยค่ะ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้างค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ข้างหน้าของเขานะคะ ได้กระจังหน้าโครเมียมนะคะ มีโลโก้ RH แล้วก็มีโลโก้ Honda เป็นตัวสีฟ้าเพื่อบ่งบอกว่าเป็นตัวไฮบริดค่ะ คันนี้นี่บอกเลยว่าเป็นตัวที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะสำหรับด้านข้างของเขานะทุกคนได้ยาง Bridgestone ปี 2023 ล้อแม็กเดิมของ Honda นะคะ สภาพแม็กค่อนข้างสวยไม่มีรอยเบียดของฟุตบาทแต่อย่างใดนะคะ ด้านข้างของเขาสักนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้นะคะมี lane watch มาให้แล้วด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะรถมี warranty ศูนย์นะคะรับประกันแบตไฮบริดก็ยังเหลือนะคะ บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ด้านท้ายของเขานะคะมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง มี kick sensor นะคะ แล้วก็ฝาท้ายนะคะ เปิดปิดแบบไฟฟ้าสำหรับใครที่ไม่ถนัดนะคะ ในการใช้กดหรือ kick sensor นะคะ สามารถเปิดปิดด้วยที่รีโมทได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูสภาพข้างในสักนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว 5 ประตูนะคะ พื้นที่การเก็บใช้งานค่อนข้างที่จะสวยนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างมีมาให้พร้อมใช้นะคะ เจ้าของเดิมไม่ผ่านการใช้งานเลยดูนี่เลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยมากๆเลยสำหรับคันนี้ ในส่วนของโครงสร้างนะคะคันนี้นะคะบอกเลยว่าได้เดิมน็อตไม่ขยับ มีเพียงแค่รอยฝุ่นตามการใช้งานนะคะ วันนี้เราเอารถที่ยังไม่ได้เก็บงานแต่อย่างใดนะ มานำเสนอทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างค่ะ คันนี้บอกเลยว่าฟังก์ชันเยอะมากๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ภายในนี่บอกเลยว่าคุมโทนสีดำได้พวงมาลัย multifunction นะคะ ทุกคนหน้าจอ touch screen นะคะ ได้เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮสเป็นที่เรียบร้อย และคันนี้นะคะ ได้เบาะหนังทั้งคันเบาะผู้ขับนะคะ ปรับไฟฟ้าอีกด้วย สภาพเบาะนี่บอกเลยว่าไม่ช้ำไม่มีรอยย่นไม่มีรอยฉีกขาดของเบาะเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ดูเลขไมล์การใช้งานแค่ 16,886 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ นี่เข้าศูนย์ครั้งล่าสุดอยู่ที่ 11,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะบอกเลยว่าเพิ่งเข้าศูนย์มาหมาดๆเลยสำหรับคันนี้ฟังก์ชันยังไม่พอนะทุกคนคันนี้นะคะมี Wireless Charger มาให้พร้อมใช้นะคะมีหลังคาแก้ว panoramic เต็มบานนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าและก็ด้านหลังอีกด้วยนะคะทุกคนถือว่าคุ้มมากเลยค่ะเดี๋ยวจะมาดูในส่วนของที่นั่งของผู้โดยสารกันบ้างค่ะที่นั่งของผู้โดยสารของเขานะคะบอกเลยว่าสภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่และที่สำคัญสำหรับตัวนี้นะคะเบาะสามารถพับเรียบได้อีกด้วยนะคะสามารถพับเบาะได้ง่ายๆเลยนะคะเผื่อว่าใครไม่มีผู้โดยสารและต้องการที่จะเพิ่มพื้นที่การใช้งานนะคะก็สามารถพับเรียบแบบนี้ได้เลยภายในค่อนข้างกว้างนะสำหรับตัว HR-V คันนี้นะคะมีแอร์นะคะหลังแยกมาให้ด้วยเดี๋ยวนี้จะพามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะว่าได้เดิมไหมคันนี้นะคะเดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะแน่นอนอย่างที่นี้แจ้งไปนะรถคันนี้นะคะแรกรับนะคะบอกเลยว่าสภาพใหม่ฝากระโปรงหน้ายังไม่เคยแกะทำสีนะคันนี้ฝากระโปรงนะคะน็อตไม่ขยับคานข้างทุกอย่างสวยๆนะคะแต้มสีสติกเกอร์ทุกอย่างมาในสภาพพร้อมใช้งานค่ะคันนี้เป็นแบตไฮบริดนะคะยังมี warranty ศูนย์นะคะคันนี้บอกเลยว่าไม่ผ่านการชนหนักไม่ผ่านการพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดตอก็ไม่มีแน่นอนค่ะสำหรับใครสนใจคันนี้นะคะแจ้งราคาเลยเลยกันนะคะสำหรับคันนี้ราคาออกห้างนะคะใหม่ๆอยู่ที่ 1,200,000 กว่าบาทแต่คันนี้นะคะราคาเหลือเพียง 899,000 บาทเท่านั้นนะคะเลทผ่อนอยู่ที่ประมาณ 15,000 กว่าบาทใครที่มีรายได้ 20,000 กว่าบาทนะคะสามารถขับรถคันนี้คนเดียวได้ง่ายๆนะคะประวัติดีสามารถจัดฟรีดาวน์ได้นะคะหากใครสนใจรุ่นนี้นะคะถ้าอยู่ใกล้ๆจังหวัดเพชรบุรีสามารถนัดหมายในการเข้ามาดูรถเข้ามาลองขับได้เลยใครอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถทักมาได้ที่ช่องทางคอมเมนต์หรือทักมาหลังบ้านได้เลยหรือติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนี่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ